But I don't care, 'cause I know it's so rare.
AREASPORT วันนี้ขอเสนอบาร์เซโลนาโดนเสือใต้ขย้ำ2-8 ประตู โดยเมื่อคืนก่อนที่ผ่านมา คงไม่มีใครเชื่อว่าผลการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างบาร์เซโลนากับบาเยิร์นมิวนิก2ทีมใหญ่จากสเปนและเยอรมัน จากผลสกอร์ที่พ่ายให้กับเสือใต้2-8 ประตูทำให้สะท้อนอะไรหลายอย่าง เรื่องรูปเกมที่ผ่านมาต้องบอกตามตรงว่ามันดูห่างชั้นที่สุดเมื่อเปรียบกับคู่อื่นๆที่ผ่านมา ซึ่งนี่อาจเป็นสกอร์ที่ช็อกที่สุดตั้งแต่ที่ฟุตบอลได้กลับมา restart ซึ่งเสือใต้ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของยุโรปไปแล้วณตอนนี้ ซึ่งความพ่ายแพ้ของบาร์เซโลนาในครั้งนี้ ถือว่าเป็นครั้งที่น่าอับอายที่สุด บนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสร เพราะหากย้อนกลับไป ที่พวกเขาโดนคู่อริอย่างแอสปันยอนถล่มไปถึง 6 ประตูต่อ 0 แถมยังเป็นความพ่ายแพ้ด้วยสกอร์ที่ขาดลอยที่สุดในชีวิตการเป็นนักเตะค้าแข้งของแม็กซี่อีกด้วย หากมองถึงในเกมเมื่อคืนบาเยิร์นมิวนิกทำให้เห็นว่าพวกเขาเหนือกว่าบาร์เซโลนามากแค่ไหน ทั้งแง่ของผลงาน การแข่งขันรวมถึงรูปแบบเกม ด้วยสกอร์ 8-2 จากการทำประตูของโทมัส มุลเลอร์ อีวาน เปริซิช นาบี โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ และผู้เล่นที่พวกเขาถูกยืมตัวไปบาเยอร์ ฟิลิเป้ คูตินโญ ที่ยิงไปถึง 2 ประตู และสถิติหลังเกมที่จบมา ยิ่งทำให้น่าตกใจยิ่งขึ้น ว่านี่คือการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกจริงเหรอ เพราะทางเสือใต้หาโอกาสในการทำประตูถึง 26 ครั้ง ตรงกรอบ 13 ครั้ง และได้มาถึง 8 ประตู ในขณะที่บาร์เซโลนาพวกเขามีโอกาสลุ้นถึง 8 ครั้ง แต่ตรงกรอบ 5 ครั้ง ได้มาเพียง 2 ประตูเท่านั้น ซึ่งทำให้เห็นแท็กติกที่โค้ชทำมาดวลกัน บาร์ซ่าแทบจะไม่สามารถทำอะไรกับบาเยอร์ได้เลย มาถึงตอนนี้ต้องยกให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกให้เป็นหนึ่งทีมเต็งที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ หาก 2 ทีมนี้พบกันเมื่อไหร่ในรอบน็อกเอาท์ของ UCL ทีมที่เข้ารอบไปจะทะลุเข้าไปคว้าแชมป์ทันที นั่นจึงเป็นไปได้ว่าในฤดูกาลนี้อาจจะไม่มีใครสามารถหยุดทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกได้แล้วจริงๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ